เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยผมผมเดอะฮารุนะฮะผมวันนี้เราจะมาทำเป็นเทคนิคการเล่น The Nurse โดยที่เราใส่ perk ที่เป็น perk ที่เราจะคุมโซนนะครับผม ก็ดูเลยฮู้ด่านกระท่อมโลหิตนะครับผม โอเคดูนะครับว่า add-on ผมใช้เป็นสองอันนี้นะ อ่าเวลาเราโดนเราเห็นว่ามันโดนคุมโซนนะครับผมให้เราขึ้น high ground อย่างแรกครับ ตรงนั้นข้างหลังเราจะไม่มีนะตรงนู้นนะคือเราขึ้น high ground ตรงนี้ครับ อ่าตรงนั้นมีคนคนนะผมเราต้องสังเกตนะ เราเจอใครตีใส่เลยครับ ไม่ต้องห่วง อ่าไอ add-on ผมมันติด cooldown อยู่นะ โอเคตรงนั้นหนึ่งคนครับผมเพราะว่าผมใส่ perk อ่า perk นี้มานะครับผม อ้าวหาย อ๋อไม่ใช่ครับเขาวิ่งมาแถวๆนี้ หรือเปล่า ป้าเหรอตะกี้มีคนกรีดร้องแถวๆนี้อยู่เลย เราเดินเช็คก่อนนะครับถ้าเราเจอคนกรีดร้องด้วย perk นั้นนะ เช็คครับเช็คเช็คเช็ค เฮ้ย หรือว่าเขาย่องไวมาทุกคน โอเครู้สึกว่าเขาจะหายไปแล้วนะ แล้วก็ โอเค มีคิดมาผมบิงต่อครับ พยายามไม่บิงติดสิ่งกีดขวางเอ้ยตรงข้างหน้าเรามีสองคนนะผมที่กรีดร้องโอเคมีคนนอนโอ้โห มีคนนอนที่ว่าเพิ่งนอนไปนะครับ คือตอนนี้บิงเรายังใช้ไม่ได้นะ <coughs> คนนี้ติดหมดกำลังแล้วนะ โอเคเราไม่มี โอเคเราไล่คนเจ็บนะเราต้องไล่คนเจ็บไว้ก่อน คืนนี้เราพยายามให้เขา เจ็บหลายๆคนก่อน คือถ้าเล่นจริงๆเราพยายามให้เขาเจ็บหลายๆคนนะ พยายามเล่น Nurse สายดีนะครับผมสำหรับใครที่เล่นธนาแล้วก็ perk ประมาณนี้นะ คือตอนนี้เขาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเว้ยขึ้นอยู่กับว่า ตรงนู้นอ่ะคนหนึ่งแน่ๆแต่ฝั่งเนี้ย สองถึงสามคน นะฮะเราต้องพยายามอ่านเกมให้ขาด เกมผมขึ้นคุมเครื่องเราหมดแล้วนะพยายามดู ขึ้น high ground ตรงนี้นะ โอเคเช็ค high ground ครับผม เพราะว่า blink เราสำคัญมากกับการด่านนี้นะฮะ โอเคมีคนไปช่วยนะครับผม เห็นไหม ถ้าเราไม่ได้ตีเนี่ย ไอ้นั่นมันจะไม่ cooldown นะ เนี่ย ถ้าเราตีไม่โดนมันจะไม่ cooldown เห็นปะ โอเค เซาเค็มแต่ดี จริงๆเราควรเอา Whisper มาแทนมอฮิลนะ แต่ด้วยความรู้สึกเขาจะปั่นอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งซ้ายมือเรา อ๋อ ลืมบอกวิธีการขึ้น high ground เราต้องเงยหน้าขึ้นนะ โอเค มีคนมาช่วยครับผม เขาต้องวิ่งไปทางซ้ายมืออย่างแน่นอนครับผม อ้าว ไม่ใช่ครับผม เราคนขวาครับ ทีนี้ครับผม เราจะติด อ่า เปิ้ล ไอ ไอการบิงของเราอ่ะ มันจะติด ให้บิงไม่ได้ ดังนั้น น่ะ ตรงฝั่งขวามือมีคนครับผม นี่ขวา คือ add-on นี้ผมว่ามันดีนะครับ ผมสำหรับใครที่จะเดินตีเนาะ คือมันจะทำให้เราเดินไวขึ้นนะครับผม แต่แรกกันที่วันจะไม่มีบิงนะครับผม มีคนปั่นเครื่องนะฮะ เดินตีก่อนครับผมรอบหนึ่ง นะจังหวะนี้ มาเขาวางไม้ฟรีครับ โอเค เราตีโดนปั๊บเราเดินครับ เนี่ยมันจะเดินไวขึ้นเพราะว่า add-on นะ เห็นปะ ได้หาด โอเคครับผมติดธนาสามคนนะ อันนี้เราทำลงเบนเบนได้ใช่ไหม เราเอาลงเลยฮะ โอเค เพราะว่าเรา Nurse เนี่ย ตอนนี้เดินเร็วแล้ว เราไม่ต้องคิดมาก เออติดติดติด ซ้ายมือครับ พังเครื่องครับ มีบิงครับผม เรามีบิงแล้ว ทีนี้เราบิงไป ขวามือมีคนจะมานะฮะ ถ้าวิ่งแรกคิดว่าไม่ไกลพอเราปล่อยบิงครับผม แต่ว่าซ้ายมือมีคนนะ เราไปขวาก่อน เฮ้ย เราไปซ้ายมือก่อนนะผม เพราะว่าผมว่าเราได้วางซ้ายมือต้องมีคนไปช่วยครับ ปึ๊บ จากรอยเท้าเขาเพิ่งวิ่งมาครับ วิ่ง โอเค add-on นี้สำหรับพวกที่แบบยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะ แนะนำนะครับสำหรับ add-on นี้ อันนี้คือแนะนำนะครับผม โอเคครับผม เขาเสียเวลาละ คิดถึงเสาร์นี้เพื่อน ไม่ต้องกลัวว่าแบบ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไล่เขาไม่ทัน เพราะเราเรามีไอ้เจ้า perk นั้นอยู่แล้วนะ ไอ้ add-on เนี่ย นะครับผม รู้สึกว่าเขาจะไม่เอาให้ผมติดฮานานะ พยายามเราต้อง เล่นฆาตกรเนี่ย ไอการเฝ้าไม่ต้องไปสนใจมากครับผม เราพยายามแบบ เอาแต้มในการบิงออกบิงออก อันนี้คือคนไม่เจ็บครับผม คนเจ็บไปทางนี้ อ่า เห็นไหม อยู่ซ้ายครับ วิ่งมาขวา ข้าม อันนี้เราจะไม่เสียไอ add-on นะครับผม เพราะว่าเป็นการดึง โอเค เราได้แล้วหนึ่งคน คิวไปเลย จำเครื่องข้างบ้านเล็กได้ไหมครับ เครื่องข้างบ้านเล็กมีใกล้จะเสร็จแต่เราปล่อยครับผม เราไปเครื่องที่ว่าระเบิด ว่าเขาจะวิ่งฉีกซ้ายไปแล้ว รู้สึกนะ พังเครื่องครับผม ไปทางเครื่องขวานะ นี่ขึ้นไฮกราว เดี๋ยวบอกวิธีการขึ้นไฮกราวทีหลังนะ เห็นไหมครับ ตอนที่ผมบอกครับผม ว่าฝั่งซ้ายมีคน เขาคิดถูกครับที่เขาไม่ให้ผมตี อ่า โอเค เรารู้ว่าเขารู้ว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ หลักเราคือบิงและตี <coughs> เขาพยายามฉีกมาให้ไกลครับ เพราะว่าเพื่อนจะได้ปั่นโซนนู้นได้สบายครับผม เดี๋ยวนะ เราไปเอาคนที่เข้าตู้ดีกว่านะฮะ ไม่อยู่แล้ว เขาโดดออกตู้ครับผม ทีนี้เราใช้ทักษะการฟังเสียงให้ดีที่สุดนะ โดดออกตู้ครับผม วิ่งมาทางนี้ล่าสุด แล้วก็มาตรงนี้ อันนี้คือเราเห็นว่าเขาย่องนะครับผม โอเค ปึ๊บ เสาไหนใกล้สุดเสาซ้ายครับผม แล้วก็มีคนปั่นอยู่เครื่องซ้ายนะ โอ้ อยู่ข้างหลังครับ ปั่นเครื่องเก่า โอเค ถ้าเขาปั่นเครื่องนั้นเสร็จนะผม เราจะคุมโซนได้นั่นเอง ซึ่งเรารู้ว่าคนนี้ต้องวิ่งไปทางซ้ายมือเรานะครับ ส่วนคนนั้นก็ต้องวิ่งฉีกขวามา ไม่ก็ไปปั่นเครื่องนู้นเครื่องเดียวกัน ซึ่งเราจะเดินเช็คก่อน ขึ้น high ground ครับผม อย่างที่บอก high ground เราขึ้นเช็คได้ครับ โอเคครับผม เห็นไหมวิ่งไปทางซ้ายไปปั่นเครื่องนู้น เราปล่อยครับผม ไม่ต้องอะไรมาก เราคุมโซนเครื่องนี้พอ เล่นเน้นคุมโซนนะ ถ้าเขาปั่นเครื่องนั้นเรามาเรามาคุมแค่สามเครื่องนี้ครับ ก็คือแคมป์คนนี้ไปเลย เราคุมโซนตรงนี้ นะฮะ คือเนี่ยเราน่าจะรู้อยู่แล้วนะ โอเค มีคนมาช่วยเห็นปะ คืออย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าเขามาช่วยไว้ ผมเดินไปครับผม ไม่ต้องห่วง ทีนี้เขาไม่ได้ปั่นเครื่องแน่ครับ อีกคนหนึ่งเจ็บ เอาคนนี้เจ็บคือไม่ได้ปั่น คนนี้ชอบไปไม้นะครับผม พยายามให้เขาไปทางไม้บ่อยๆ เขาฮิวกันอยู่ครับผม เราไปเอาคนฮิวครับ เพราะว่าตรงนี้มีคนเจ็บ ถูกไหม คนนี้ครับผมจะโดดข้ามหน้าต่าง เอาไม่โดดว่ะ คนนี้จะวิ่ง อ่า เห็นปะ วิ่งออกขวา พยายามจะเข้าหาไม้ ซ้ายมือมีคนครับ เห็นไหม มีบิงละ เดินตีหนึ่งทีแล้วบิงครับผม ทักษะอันนี้คือวิธีการเล่น Nurse นี้นะ เดินเช็คครับ เขาอยู่ข้างหลัง อ่า เขาวิ่งครับ เขาจะพับไม้ ปุ๊บ ปล่อยครับ เราเดินอ้อม โอเค เขาไม่สนใจ เขาไม่สนใจ ตีหนึ่งทีครับผม เขากลับไปฮิวคนนะครับผม เราต้องใช้การทักษะการบิงของเรา กำสุดครับผมแล้วบิง โอเคครับผม ครบ เรารู้หมดเลยว่าตอนนี้เรารู้จุดแล้ว นะครับผม อ่า รู้สึกแล้วทีนี้แต้มของของเราจะเต็มครับผม อ่า นี่คือวิธีการเล่น Nurse แบบฉบับง่ายๆนะผม ไม่ยากมาก ใครที่อัพ Nurse แรกๆก็ add-on นี้ก็คือถือว่าช่วยเราได้ดีนะครับ คือมันทำให้คุณนะได้เดิน ได้ชินกับการเดินของ Nurse นะครับผม ก็คือตรงนี้จะมีศพสองคน ฟังเสียงครับ อ่ะ ซ้ายมือ โอเค คนนี้ตายครับผม เราฟังเสียงครับ เอ่อ ฟังเสียง ตีล้มตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ปุ๊บ พยายามจำให้ได้ว่าเราตีคนนั้นล้มตรงไหนนะ ถ้าเราไม่ได้เอากวางหรือวิปเปอร์มา เดินวนรอบๆก่อนนะครับผม อย่างแรก คือถ้าเราหาเขาไม่เจอเขาก็แห้งตายครับผม ไม่ต้องซีเรียสมาก คือถ้าเกิดเขาเจอหลุมก่อนเขาก็รอดแค่นั้นเอง รู้สึกน่าจะไม่เจอนะ นี่วิธีการขึ้น high ground ผม คลิก blink นิดเดียวครับ ดูนะ อ่ะ เห็นปะ โอเค เช็ค high ground ครับ เช็คหาอะไรหาหลุม ก็ได้ เราไปปิดหลุมก็ได้ครับ ไปหาหลุมปิดดีกว่า มีเวลาตั้งเยอะครับ เราไปเดินหาหลุมก็ได้ ถ้าเราไม่เจอคนหาหลุมครับ อย่างที่บอกเลย ถ้าเราเวลาเราหาหลุมใช้หูฟังเป็นหลักนะ อ่ะ เห็นไหม เจอแล้ว เผื่อเขามีอะดรีนาลีน โอเคครับผม ไม่มี แห้งตายครับ อ่ะ เรียบร้อยครับผม จี จี มาดูกันว่าเขาจะพิมพ์อะไรบ้าง เราพิมพ์ จี จี กลับไปครับผม จี จี ครับ น่ะ ประมาณนี้เลยนะครับผม การเล่น Nurse ไม่ยากครับผม โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะผม เจอกันคลิปหน้า ขอตัว สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย